สวัสดีครับทุกท่านครับวันนี้ผมอยู่ที่บ้านโป่งตำบลสำโรงพลันอำเภอไพรบึง จังหวัดศรีสะเกษนะครับพาทุกท่านมาดูนกเป็ดน้ำในหนองน้ำแห่งนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะซูมมาให้ทุกท่านดูนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับ นี่ครับเดี๋ยวซูมนกเป็ดน้ำให้ทุกท่านดูนะครับ ไม่มีขาตั้งกล้องครับวันนี้ บินขึ้นแล้วครับเยอะทีเดียวนะครับ โอ้นี่บินขึ้นแล้วครับบินขึ้นแล้ว โอ้สวยงามครับ นี่ครับเต็มหนองน้ำเลยครับคุณผู้ชม ดูนะครับนี่นกเป็ดน้ำ โอ้ บินขึ้นแล้วครับคุณผู้ชมครับ บินขึ้นแล้วครับ เยอะเลยครับ นี่คือนกเป็ดน้ำนะครับ อยู่ที่หนองนกเป็ดน้ำ บ้านโป่ง ตำบลสำโรงพลัน อำเภอไพรบึง จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ผม มาเก็บบรรยากาศให้ทุกท่านได้ดูกันนะครับ ซึ่ง นกอยู่ไกลพอสมควรนะครับ ผมซูมมานะครับคุณผู้ชมนี่ครับ ต้องใช้กล้องที่มีความ เขาเรียกอะไรครับมีความสามารถในการซูมได้เยอะพอสมควรนะครับถึงจะเห็นนะครับนี่ผมซูม มาไกลพอสมควรนะครับ